ดูเรื่องของส่วยสติกเกอร์นะคะที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสของพรรคก้าวไกลนั้นได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลในเรื่องนี้ล่าสุดทางจเรตำรวจแห่งชาติได้สั่งจเรตำรวจทั่วประเทศให้ลงพื้นที่ไปรวบรวมหลักฐานส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกค่ะโดยเตรียมเรียกนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนายกสมาพันธ์รถบรรทุกและก็ตำรวจทางหลวงเข้าให้ข้อมูลนะคะก็คาดว่าจะทราบผลภายใน สิบห้า วันขณะที่นายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าส่วยสติกเกอร์นี้มีมานานแล้วค่ะโดยมีการเรียกเก็บนะคะตั้งแต่ สี่พัน ถึง สองหมื่น บาทต่อคันต่อเดือนค่ะซึ่งเป็นปัญหาที่ร้องมานานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าได้รับหนังสือสั่งการแต่งตั้งให้ตรวจสอบกรณีสติกเกอร์รถบรรทุกจากพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะโดยวันนี้ก็ได้สั่งการให้จเรตำรวจทั่วประเทศนั้นลงพื้นที่เพื่อรวบรวมข้อมูลและพยานหลักฐานต่างๆอีกทั้งยังจะมีการเชิญนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่เป็นผู้ออกมาเปิดโปงข้อมูลดังกล่าวและนายกสมาพันธ์รถบรรทุกแห่งประเทศไทยรวมทั้งตำรวจทางหลวงที่ถูกพาดพิงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการรับส่วยเข้ามาให้ข้อมูลด้วยค่ะ โดยเชื่อมั่นว่าการตรวจสอบนั้นจะมีความเข้มข้นและภายหลังจากคณะกรรมการมีมติแล้วก็จะมีบทลงโทษที่ชัดเจนและก็จะส่งเรื่องไปให้ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดพิจารณาลงโทษทันทีค่ะก็คาดว่าจะทราบผลการตรวจสอบภายใน สิบห้า วัน ด้านนายสิริชัยศรีเจริญศรีนายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเปิดเผยกับไทย พี บี เอส นะคะว่าส่วยสติกเกอร์มีมานานแล้วค่ะแล้วกลับมาพบมากอีกครั้งในช่วง เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาซึ่งทางสมาคมพยายามให้หน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาแต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองค่ะ สำหรับรูปแบบของสติกเกอร์นะคะก็มีเป็นร้อยรูปแบบค่ะไม่มีเอกลักษณ์ตายตัวแต่ละเส้นทางและแต่ละหน่วยงานก็จะมีรูปแบบสติกเกอร์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะโดยทางผู้ขับขี่รถบรรทุกและเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะรู้แล้วก็มีการตกลงกันเองค่ะในแต่ละเส้นทางการเดินรถยกตัวอย่างเช่นนะคะจากภาคเหนือจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่เดินทางมายังจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็จะใช้สติกเกอร์เฉพาะเส้นทางนั้นโดยมีรูปแบบหรือสัญลักษณ์เฉพาะตัวค่ะส่วนเส้นทางอื่นเช่นจังหวัดนครสวรรค์เข้าสู่กรุงเทพก็จะติดสติกเกอร์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ส่วนการจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ก็มีหลายรูปแบบนะคะอย่างเช่นสติกเกอร์วิ่งสายใกล้วิ่งเฉพาะในจังหวัดก็จะต้องจ่ายเงิน สี่ถึงห้าพัน บาทต่อเดือนถ้าวิ่งในภาคเดียวกันก็จ่ายประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ และวิ่งระหว่างภาคแต่ไม่ข้ามภาคก็จ่ายถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะส่วนสติกเกอร์ประเภทแบบ open แบบ open นี้ก็คือวิ่งได้ทั่วประเทศนะคะพร้อมกับบรรทุกน้ำหนักเกินได้โดยไม่ต้องถูกจับเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ นายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยยังระบุว่าการจ่ายเงินก็คาดว่าจะมีการจ่ายตั้งแต่ระดับท้องถิ่นทั้งตำรวจภูธรและก็ตำรวจทางหลวงในแต่ละพื้นที่ไปจนถึงระดับภูมิภาคหรือส่วนกลางค่ะโดยตำรวจทางหลวงนั้นก็จะดูแลถนนสายหลักที่มีเลขถนนหลวงหนึ่งหลักสองหลักแล้วก็สามหลักส่วนตำรวจภูธรเนี่ยก็จะดูแลถนนหลวงในพื้นที่ของตัวเองค่ะ เช่นเดียวกับนายหัสดินสุวัฒนพงษ์เชษฐ์เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ออกมายอมรับนะคะว่าสติกเกอร์ส่วยทางหลวงมีมานานแล้วในอดีตเนี่ยก็ได้ใช้บริเวณกว้างในหลายจังหวัดแต่ว่าช่วงหลังๆก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ได้เฉพาะพื้นที่นะคะที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องจากผู้ประกอบการรถขนส่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้รับเหมาเฉพาะท้องถิ่นอย่างเช่นขนหินขนดินขนทรายก็ต้องบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเพื่อที่จะขนได้ทีละมาก แล้วก็ใช้เที่ยววิ่งน้อยลงผู้ประกอบการเนี่ยจึงต้องติดสติกเกอร์จะต้องซื้อสติกเกอร์มาติดค่ะเพื่อที่จะใช้ไม่ต้องถูกตรวจจับน้ำหนักเกินนะคะ โดยสติกเกอร์เหล่านี้ก็จะมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยไปเคลียร์กับเจ้าหน้าที่แต่ละพื้นที่เอาไว้และก็ทำสติกเกอร์มาขายให้กับผู้ประกอบการราคาตั้งแต่ สามพัน บาทไปจนถึงหลักหมื่นบาทก็กลายเป็นปัญหาสำหรับผู้ประกอบการที่ทำถูกต้องตามกฎหมายแต่กลับถูกเอาเปรียบจากผู้ประกอบการที่ทำผิดกฎหมายค่ะ
ให้ ส่วยสติกเกอร์ต้องหมดไปนะครับแล้วก็การขนส่งสินค้าเนี่ยควรที่จะทำตามกฎหมายเพื่อที่จะรถบรรทุกเนี่ยนะครับไม่ต้องแบกน้ำหนักซึ่งจะมีปัญหาในการที่จะต้องไปซ่อมแซม เส้นทางนะครับโดยเฉพาะทางหลวงปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็ต้องเจียดงบประมาณมาในการซ่อมบำรุงทางจำนวนมากนะครับ
เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังระบุด้วยว่าผู้ประกอบการอุตสาหกรรมทั่วประเทศไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการเก็บส่วยทางหลวงในลักษณะนี้เพราะนอกจากจะทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันแล้วยังทำให้รัฐบาลนั้นต้องเสียงบประมาณในการซ่อมแซมถนนที่เสียหายจากรถบรรทุกน้ำหนักเกินค่ะจึงขอเรียกร้องนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเร่งปราบปรามส่วยสติกเกอร์นี้อย่างจริงจังค่ะ